คุณหมอยืนไหวไหม เอกยืนไหวหรือเปล่าแทงเดียว
<laughs> แน่นอนแน่นอน
เนี่ยเนาะ <laughs> เพิ่งมาหม่ำ ตำไทยไข่เค็มเอ้ยอยากกินอ่ะ
As Sorcerer Supreme, I oversee other magical
ด่านนี้ยังยืน
ถึง
adepts.
ไหวอยู่โอเคอยู่ เอา วะ
ถ้ายืนไม่ไหวผมเปลี่ยนเป็นแทงครับ
The battle starts in 5,
หมอโซโล่
4, 3,
ได้ได้ได้แหมแค่นี้เอง
2, 1.
สามทับ
All you need to do is capture the mission area.
easy ว่ะ
Got it?
มูนมูนมูน
Destroy these arcs where you find them.
Panther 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 ระวัง
I purge the darkness.
กูดก่อนกูดก่อน กูดในพอยตัวเดียว
Like the mission area is yours to capture now.
แมกเนโต้ใครวะไม่ใช่
หลังนะหลังนะ
มือไหนมือไหน
The mission area is yours.
Panther low Panther low
Leave me.
มูนมูนมูน
เฮ้ยหลังเข้าหลังเข้าหลังเข้า
มูน low มูน low ไม่
Good medicine.
แมกแพนเตอร์โล
Loki gone?
สวย
เอามาก่อน
Surely he'll be back.
ยิงของมูนด้วยยิงของมูนด้วย
Out, dark magic!
Get ready. Here come the bad guys.
ระวังเวนอกเวนอก
มือไหนมือไหน
มูนตายมูนตาย
ที่มีอันติ
By the eye of Agamotto! Leave me
ไอ้สองตัว
สวยสวยสวย
Double
มือไหนมือไหนไม่ใช่แบล็คแพนเตอร์
แบ็คโล
Was worth it.
แพนเทอร์โลสวย
แพนเทอร์ลงผมครับ
แค่นี้เอง
I am
You've captured more than half of the mission area.
โอ้ เจ็บเจ็บ
ระวังระวัง
Keep going.
ขอแค่ให้เพื่อนเล่นได้แท่งเดียวมันไม่มีปัญหาเกม
Out, dark magic!
เฮ้ยแบล็คแพนเตอร์
แพนเทอร์แพนเทอร์ครับ
เธอ
เรียกครับ
เดอะมูนเดอะมูน
The area's almost yours.
I am strengthened for battle.
สองตัว สามตัว
สวยครับ
แพนเทอร์แพนเทอร์ในพอยต์ครับ
โอ้ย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 
แพนเทอร์หลังครับ
Panther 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 ไป ไม่ต้องไม่ต้อง ผมเจ็บอยู่นะ Panther low Panther low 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 low
เดี๋ยวพี่จะตายมัน
low มาก low มาก low มาก Panther low มาก
แพนเทอร์ลงมากครับ What
Panther low
<laughs> ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เอ้ยจริงเพื่อนทุกคน
ฮิวพี่ฮิวพี่
Born again! My life force is
โอเคโอเคสวยสวยสวย
สวยสวย
ครับ
Panther แม่ง
เออ
low หลายรอบเลยด้านหลัง
<laughs> ปึ๊บอ้าวโดนแย่ง
I still need you.
ไม่ได้อีกแล้ว
<laughs>
อะไรอยู่วะ
เอาสีฟ้าไปก่อนนะ
เออ เอาไปทำไรด็อกเตอร์สเตรนสี
30 seconds before you attack.
ฟ้า
Get ready.
จุกไอ้จุก
<laughs> จุกเลย
Enemy in front of us.
เอาสเตรนมาเลย โอ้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 กูลอยลอย
I am strengthened for
เออมันเอา Bucky มานะ ผมน่าจะลำบากหน่อย
เมื่อกี้โลครับ
สวย
Mission area is yours to capture now.
สเตรน low low มาก low มาก หลังหลังหลัง
ซูซานใช่ไหมวะเออซูซาน
แพนเทอร์เป็นแพนเทอร์ด้านหลังครับแพนเทอร์หลังสเตนขึ้นมาผมครับ
โอเคโอเคสเตรนชุบชุบชุบ
สเตนได้ครับ
low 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 สวยครับทุก
เป็น แพนเทอร์เข้าผมครับ
โอเค
คน
แพนเทอร์โลครับเป็นแพนเทอร์ด้านบนครับ
โอเคโอเคโอเค
ครึ่งหลอดครับครึ่งหลอด และคุณด้านบนครับ
หลังวิโดหลังวิโด ไปแล้วมันไปแล้วช่าง
นี่ครับครับ
ใครวะน่ะกลับมาก่อน อ่ะเรียบร้อย
วิโด
ทำไมวิดีโอไปอยู่ตรงนั้นนะ
บ้าเอ้ย
บักกี้บักกี้บักกี้
I am strengthened for
ฝั่งขวาเยอะครับ
ยืนเยอะไม่ได้ Panther จะไปหลัง Panther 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 Panther
สไปเดอร์แมน
Dangerous.
แพนเทอร์โลครับแพนเทอร์โลไม่ตาย
ไม่ใช่ แพนเตอร์แพนเตอร์
โคกครับโคกโล
ปั๊บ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 
They will strike, and I suspect it will be by the eye of Agamotto! Don't let them get out!
ไปสองตัว
ซูซานครับซูซานโลครับ
สุสานลู
You've captured more than
สวยครับ
สวย
half of the mission area. Keep going.
และคุณครับและคุณครับ
ไปคูณก่อนใครดึงใครดึงใครดึง
เฮ้ย ตัวดึง บักกี้บักกี้
ไป
นะครับ
Us against the world!
<laughs> ยืนดูเลย
ตายมึงตายสไปดี้มึงตายตาย
เฮ้ยเดี๋ยวติดติดอะไร
อะไรพี่ถอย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  ระวังอากาโมโต้นะทุกคน
อ่าฮะ
This is real firepower! Enemy in front of us.
แพนเทอร์หลังครับแพนเทอร์หลังครับ
ในพอยในพอยในพอยลองแบ็คแพนเทอร์ลองแบ็คแพนเทอร์ โอ้ย
By the eye of Agamotto!
อุ้ย ซูซานโลหนึ่ง
บักกี้โลครับ
You'll have to keep fighting until we have a winner.
ซูซานหนึ่งซูซาน หนึ่ง สวย
ล็อกเก็ตครับล็อกเก็ตโลครับ
โนนิดเดียวเอง
บักกี้บักกี้ครับ
ได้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 
แพนเทอร์แพนเทอร์แพนเทอร์อยู่ผม
เออสวยครับทุกคน
วีโร่แบกจังวะ
ตายตาย
Control seized! You'll have to keep fighting until we have a winner.
เอา
โอเคเก่งมากทุกคน
แล้ว solo tank ไง คลองแอนดองเกอร์ชื่อเท่จัด
Win!
นานๆที่จะเจอวิดีโอที่มันเล่นดีๆ
เร็วเกิน
เอาลืมแบนก่อนแบนก่อนไม่ตัวนี้ก่อน
แบนอะไร สตอมเหรอ
อย่าให้ได้เล่นตัวนี้บอกเลย What
เอ้า
What the fuck Oh my god
ทำไมเมื่อกี้มีสตอมเยอะกว่าเหรอ
ตัว25%
ฮะ อุ๊ย แต่แบนเหมือนกันด้วย
โอเคเล่นเล่นสตรีมใครก็ได้สักคนหนึ่ง
You'll need a top-notch team to win this one.
เล่นยังไงครับ
เอ้า
PGE กดยังไงครับ
เอาไม่เป็นไรไม่เป็นไรมาเล่นพัก ก็ได้เดี๋ยวผมเล่นเอง
Open your eyes.
เอามา
Reality is but an illusion.
โอเคครับ
The battle starts in 5, 4, 3, 2, 1.
ไม่เป็นไรวิดีโอเราโอเคอยู่
ตอนนี้มันอาจจะเล่นไม่ออกก็ได้นะ
Help get that vehicle to its destination.
<laughs> เฮ้ยสวย
อุ้ยมาถึงก็ได้เลย
นั่นไงแม่งบักกี้จริงด้วยพี่ กูว่าแล้วบนน่ะเอาไอ้ตัวด้านบนก่อน
เอาละครับ
โอเคครับ ไล่ไปไล่ไป
เฮ้ย
ระวัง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 
กลับมาก่อนได้ไหม
อ่ะ กระโดดกลับ
กลับไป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 
These creatures must be under Namor's command. Hard to find good help, isn't it, Namor?
ดันรถไปก่อน
นั่นอยู่นั่นอยู่
You're halfway there. Keep going.
โอ้ว้าวว้าวเจ็บเจ็บ
Good medicine. Spider Lady has something for Weevil. We help.
Tentacles, more problems.
Science and magic combined.
บักกี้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 เออนั่นแหละ สวย
By the hoary hosts of hope.
อากาโม โตะ
By the eye of Agamotto!
ไปนะสตาร์ลอดไม่โดน
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ปั๊มมันตายปั๊มมันตาย
Your devotion to Namor
เนโมเนโมเนโม
is an enemy to pursue.
มาไป
ลูน่าครับลูน่าครับ ลูน่าตายครับ
Legendary Legendary
บักกี้ครับบักกี้ครับ
I create my own.
บักกี้บักกี้
Double KO!
ครับ
By the fangs of Farala, that was a fine
หมอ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 
สวย Good job
The vehicle reached a checkpoint. Keep up the momentum.
สวยครับสวยครับ เออ
โอ้ DPS วิดีโอเราไม่ได้ยิงเลย
ไปอยู่ค้างกันเนี่ยผมดันให้แป๊บนึง
โอเค
เวลาเทครับเวลาทำ อุ้ยสวยทันมาก มันนอข้างมาครับ
By the eye of Agamotto!
โลครับสเตนโลครับ
สเตรนโลสเตรนโล
พี่โดน
ไม่ ช่วยแล้วเมื่อกี้ไม่ทัน
สไปเดอร์แมนบนหลังคา โลโลโลโอเคตาย
ไม่นะพี่ผมช่วยไม่ทันว่ะ
ตรงกันหน้าครับลูน่าครับลูน่าเลยครับ
Almost there.
เกตมันไม่ดันให้มันเสียเวลา
โอ้ฮุกกันนะครับ
มาแล้วมาแล้วอุ้ยเจ็บโคตรเลยแป๊บนึงสวย
ผมเอาบักกี้กันนะครับ
ตายตัวหนึ่งตายตัวหนึ่ง
I am ready to put on a show.
บักกี้บักกี้ครับบักกี้ตายครับ
สวยครับ โคกอยู่
Vehicle reached a checkpoint.
โคกอยู่
Keep up the momentum.
สวยได้รถได้รถ
By the eye of Agamotto!
โคกครับ เอาสเต็งกันนะครับ
ไม่น่าตีเลยไม่ถือว่าเบรดอันตีแล้วกัน
บักกี้มาครับบักกี้มาครับ
โคกโคกโคก ถอยไปถอยไปถอยไป
จะตายครับผมตาย
ถอยไปถอยไป
กดโลยแล้วครับ
สวยครับ ปักกี้ปักกี้
ไอ้โคกครับโคกครับ
ปักกี้ตายปักกี้ตาย
เดกเกอร์ครับเดกเกอร์ครับเดกเกอร์
เข้าไปเลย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 
ตายครับ
เหมือนผมกำลังจะ
สโนโล
เอาหมอได้ไหมครับหมอโลครับ
ล้ม สวยครับแป๊บนึงแป๊บนึง
ดูหน้าครับ
เอา
หมอครับหมอครับ
ช่วยด้วย
หมอครับ
ได้พอตเหรอ
ช่วยด้วย
เราได้พอตแล้วนี่
หมอตายครับหมอตายครับ
ช่วยด้วยช่วยผมด้วยช่วยผมด้วย
ไปนะผมเราไปครับ
ไม่เป็นไรตายได้ตายได้เราได้พอตแล้ว
ไปนะ
มึงไอ้ฮักไอ้เวน เข้าไปสวย
ครับ
ไปไปไป
I feel like I'm seeing the
โอ้พันนี้เจอครับพันนี้เจอครับ
ช่วยยิงป้อมช่วยยิงป้อมโฟกัสโฟกัสโฟกัส
The Punisher's turret is active.
โฟกัสเลยโฟกัสเลย
โคกเสียรองหนครับ
โอ้เราเอาเรื่องนะเว้ย
โอ้ตัวอะไรไม่รู้โลครับนีมอโลครับ อ๋อสเตนสเตนครับสเตนครับสเตนดูตำแหน่งครับ
พยายามอยู่พยายามอยู่พยายามฮักมาหลังฮักมาหลังฮักมาหลังไม่ได้พี่ไม่ได้
หลุดแล้วครับหลุดแล้วครับผมหลุดครับผมหลุดตำแหน่งครับ
กลับมากลับมา
ถอยก่อนถอยก่อน
ผมมีตีครับผมมีตีครับ
ได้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 อันตีก่อนเลยผมเก็บไว้ก่อน
Against the world!
ผมเอาลูน่าครับลูน่า
เรื่อยเรื่อยเรื่อย
ผมเอาแผงหลังอยู่ครับเอาแผงหลังอยู่ครับ
อากาโบโต
สวยครับสวยครับสวยครับ
โอ้ย
ฮักหลัง โอ้ย
ผมทุ่มโค้กครับ
สวยครับ
ฮักหลังฮักหลังเพลด
ตายครับตายครับ
ฮัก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  นี่ Punisher อยู่นี่อยู่หน้าห้องอยู่หน้าห้องสวย
ผมโดดใส่ Punisher ครับ Punisher ตายครับ ไอรอนแมนครับไอรอนแมน
ไอรอนแมนไอรอนแมน
ต่อไอรอนแมนครับต่อไอรอนแมนแล้วครับ
โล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 
ฮัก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 เพลดฮักเพลดฮักเพลด ช่วยหน่อย
เดี๋ยวผมเอาลูน่าครับ
กำลังกลับกำลังกลับกำลังกลับ
เอาโคกโลครับโคกโล
ฮัก ฮัก
กำลังกลับกำลังกลับแป๊บนึงแป๊บนึงมาช่วยแล้วช่วยแล้ว
เพลดช่วยหน่อย
อ้า ฮัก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 เอาฮักได้ครับ ผมเอาโคกให้ครับ
By the eye of Agamotto!
โอ้ย
Jury!
โคกโล
Execution!
ถอยไปถอยไป
ครับโคกโล
ถอยไป
I am ready to put on a show!
ไม่ไหวครับผม ไม่ไหว มันกดหมดเลยครับ
อยู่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 
Healing energy.
อุ้ยพี่ตายอ่ะ
By the eye of Agamotto!
นี่แหละครับ
เออไม่โดนเลยเห็นละ
อุ้ยสวยมากครับสเตท
Science and magic combined. The journey into
ผมเอาไอรอนแมนครับ
Yes.
โดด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 แล้วครับโดดแล้วครับเดี๋ยวไอรอนแมนครับ
Punisher ก่อน Punisher ก่อน สวยครับ ฮักมาฮักมา
ผมเอา Dagger ต่อครับ Dagger ครับ Dagger ตาย
เออสวยฮักมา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 
ฮักครับฮัก เอาฮักเลยครับเดี๋ยวผมเอากูดครับ
เจ็บมาก ฮักเจ็บมากฮักตายฮักตาย
กูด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 เข้าพอยครับกูดกูดเข้าพอยครับ
พยายามอยู่อุ้ยโดนแข็งโดนแข็ง
กูตายครับกูตายครับรู้หน้าครับรู้หน้า
สโนสโน
ครับ
The current score is
เอ้ยขอเอาขอได้ดีมาก
3, 2, 0.
เหนื่อยเลยว่ะ
Time to switch things up,
แต่มันยื้อได้นานอยู่นะแต่มันเมื่อ กี้
including which side you're on.
ไม่เป็นไร ร็อกเก็ตบอกกูคลิกขวาอย่างเดียวเลยเพื่อน คลิกขวาค้างเลยเพื่อน
Everything most decidedly does not happen for a reason.
พอเท่าเราพอเท่าเรา เดี๋ยวนะเหมือนจะวางผิดด้านนะ
ไอรอนแมนครับ
แย่ละมีคนมาด้านหลังใส่หลอกใส่หลอก
อือหือ
ไหวไหมครับ
ไวไว โทกไม่มีหายตัว
ฮักโลครับฮักโลครับ ผมโดดเข้าโค้กครับ
เหมือนหลัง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 ไอรอนแมนหลังไอรอนแมนโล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 
เล่นเลยครับด้านหน้าเดี๋ยวผมยืนด้านหน้าไปครับ เอาเลยครับเอาเลยครับ
ไหวไหมไหวไหมถอยมาก่อนถอยมาก่อนถอยมาก่อน
ไหวไปครับไปครับไปครับ
ด้านหลัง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 
แบบแตก
Science and magic combined.
ระวังระวังระวัง
ถอยมาก่อนถอยมาก่อนถอยมาก่อน
ใส่หลอกครับ
หน่วย
ถอยมาก่อนถอยมาก่อนถอยมาก่อน
ไม่นะ
ไปนะ
ฮักมาหลัง
ขอโทษ โอ้
มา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  reset reset reset
กะเพราหมูสับ
ฮักจะไปหลังฮักจะไปหลังฮักจะไปหลัง
ก๋วยเตี๋ยว ยวน
กำลังไปครับกำลังไปครับ
กินทั้งข้าวทั้งก๋วยเตี๋ยวเลยเหรอ
ฮักโดดฮักโดดฮักโดด
กินหมดเหรอ
ฮักโลฮักโลฮักโล
ไอรอนแมนด้านบนครับ
ใส่หลอกไปขวาใส่หลอกไปขวา repeat repeat
มาช่วยหลังก่อนนะ
ช่วยอยู่ช่วยอยู่
เออช่วยอยู่ครับช่วยครับ
ฮักฮักสวย สวยครับเดินเดินเดิน
สวยมาก
ผมดูต่อนะครับ
เดินเดินอัดอัดอัด อุ้ยเผาเผาเผา
โฟกโฟกครับ
ได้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 
โฟกโลครับโฟกโลครับ ไอรอนแมนอยู่กับผมครับ
ระวังระวังไอรอนแมน ไอรอนแมนไปขวาไอรอนแมนไปขวา
เฮ้ยช่วยหลังหน่อยมีไทล็อก
ถอยมาก่อนถอยมาก่อน เฉียเอ้ย อัดสแกน
ไอรอนแมนล่วงครับไอรอนแมนล่วงครับ
the world
ไอรอนแมนลงมากครับ เดี๋ยวครับ
By the eye of Agamotto.
I am here to science and magic combined. By the eye of Agamotto.
เฮ้ยสวยสวย
ไม่มีอากาโมโตไม่มีอากาโมโตสเตรนสเตรนไอรอนแมนไอรอนแมน
แล้วแมนแล้วแมนแล้วแมน
ไอรอนแมน
นะผมโดดไม่โดน
โอ้โห
แม่งเอ้ยนิดเดียว
เลือด เลือดมันเพิ่มมาจากไหนวะ
ผมสตันโดนสตันโดน
ถอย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 มาก่อนถอยมาก่อนถอยมาก่อน
เอาผมต่อยผม
Good medicine.
อิ่มหรือเปล่าน้องพากินข้าวอะน่าจะอิ่มแหละ ทั้งยวนทั้งกะเพรา
สวย
เจโรดเจโรด
ฮัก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 
ดันครับผมดันผมดันครับ หมอฮักอยู่หมอฮักอยู่
ไทล็อกด้านหลังนะ
ถอยเลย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 
หมอฮักปกติครับผมถอยนะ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 
Only 60 seconds left.
ผมไม่ตีครับผมเล่นแหลมได้
โอเคถอยเลยถอยเลย โอ้
โอ้โหผมปวดรู้หน้าผม
ฮักโดนหลังฮักโดนหลังฮักโดนหลัง
รู้หน้าปวดรู้หน้าอยู่ครับ
ช่วยหลังแป๊บนึงช่วยหลังแป๊บนึง
ช่วยแล้วช่วยแล้วครับช่วยแล้วครับผมปวดด้านหน้าอยู่ครับ
เผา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 สวย
ครับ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 
เอาพรื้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 ฮักเอาพรื้เอาพรื้ อุ้ยอุ้ย
ขอมาหนึ่งขอทุ่ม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 
โดนกาทือแป๊บนึงโดนกาทือ
ไปนะผมไม่ได้ทุ่ม
ไม่เป็นไรยังไม่ตาย ฮัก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 โลมาก
แล้วแมนแล้วแมนแล้วแมน
เออตายซะ
สวยสวยสวย
ลูน่าครับลูน่าลูน่าครับ
เอาลูน่าลูน่า
พอเท่าพอเท่าพอเท่า
ได้ยินเหมือนพอเท่าเลยเมื่อกี้
เพลโหลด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 
เคเท่าพอเท่าเคเท่าเคเท่า
อะไรไปครับอะไรไปครับ ผมเอาหัวโคกก่อนครับ ไซล็อกไซล็อกครับไซล็อก
โอ้ติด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 
ไม่โดนนะ
ฮักฮักเอาฮักได้ครับ
อากาโมโตอากาโมโต
ผมเอาลูน่าครับ
ฮัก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 
จีอยู่จีอยู่
ผมหัวรู้หน้าครับผมตีรู้หน้าครับ
หมอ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 
โอเคโอเค
Our enemies are near.
สเตนนะครับสเตนสเตนตายครับ
โอเค
หัวรู้หน้าเหรอครับ
โอ้ชิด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 
อุ้ยอือหือ
โอ้ fuck
รู้หน้าตายรู้หน้าตายครับ
โอ้ fuck
เฮ้ยมีชุบอยู่
help me
And sometimes.
ไอสตาร์ลอดครับสตาร์ลอดด้านบนครับ
หนึ่งแป๊บนึง
สตาร์ลอดตายครับ
I am strengthened for battle.
ไซร็อกไซร็อกครับ
แป๊บนึงอ้าวมันซีนาย
สวยเอาสีไหน
Final score 3, 2,
เร็วมันซีนาย
0.
เอาไว้
เก่งมาก
โคตรเดือด
อุ้ย 99 99/100 What the hell
เบลอ